ทุกคนรู้ไหมนี่คือมุมที่โรแมนติกที่สุดบนเกาะฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปขึ้นชิงช้าสวรรค์เพื่อชมเมืองซัปโปโรที่ประเทศญี่ปุ่นกัน ซึ่งชิงช้าสวรรค์แห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่บนชั้น เจ็ด ของอาคารแห่งหนึ่งในย่านซูซูกิโนะนะฮะแล้วก็อันนี้คือทางเข้าครับทุกคนช่วงที่ผมไปเนี่ยเป็นช่วงของฤดูหนาวเพราะฉะนั้นบรรยากาศก็คือโรแมนติกมากๆเลย หลังจากเข้ามาแล้วนะครับเราก็ต้องทำการกดซื้อตั๋วนะครับซึ่งราคาต่อคนเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อย เยนสำหรับใครที่มากับเพื่อนนะครับจะบอกว่าชิงช้าสวรรค์หนึ่งห้องเนี่ยสามารถนั่งได้สูงสุดเลย สี่ คน สี่ คนเหรอวะ ไม่แน่ใจ และนี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับของชิงช้าสวรรค์ที่เรานั่ง ทุกคนหิมะโปรยปลาย ทุกอย่างเป็นสีขาวคือมันสวยมากๆเลยนะครับ รอบนี้เราตัดสินใจนั่งในช่วงตอนกลางคืนนะครับ เพราะเราอยากเห็นแสงสีเสียงของเมืองซัปโปโร พอชิงช้าสวรรค์ไต่ขึ้นความสูงมาที่ระดับหนึ่งแล้วเนี่ยผมเริ่มขาสั่นละ เอาจริงๆผมจะบอกว่าผมเป็นคนกลัวความสูงมากๆเลยนะครับ แต่ก็ได้เพื่อนๆนี่แหละเป็นคนคอยปลอบใจทำให้เราอะไม่กลัว ดูสิทุกคนหิมะตกด้วยแบบสวยมากๆเลย อย่าลืมนะครับทุกคนถ้าหากว่าใครมีโอกาสมาเมืองซัปโปโรเนี่ยอย่าลืมนะชิงช้าสวรรค์แห่งนี้รับรองโรแมนติกและสวยมากๆครับ